คึกคักทีเดียวนะคะ ในเวลานี้สำหรับเอเชียบ้านเราค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดทางด้านของญี่ปุ่นนะคะกำลังจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นลำแรกในรอบเกือบเกือบร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือในเวลานี้ค่ะนายกคิชิดะของญี่ปุ่นกำลังไปเยือนลูกพี่ไบเดนที่ทำเนียบขาวนะคะ แล้วก็คราวนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าด้วยค่ะ เพราะว่ากำลังจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะได้ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ด้วยนะคะ กลับมาติดไม้ติดมือมาในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าทางด้านของญี่ปุ่นเองนะคะกำลังจะเข้าเป็นสมาชิกใหม่น้องใหม่ของออกัสนะคะหรือว่า NATO เอเชียพร้อมๆกับฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ แต่พอดีว่าทางด้านของออสเตรเลียเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่นะคะ ก็เลยทำให้อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าจีนนะคะใช้การค้าดับไฟเนี่ยแหละค่ะ จีนเองมีเกราะป้องกันตัวนะคะ มีโปรไบโอติกนะคะ นั่นก็คือการค้านั่นเองค่ะ จีนเองเพิ่งหันกลับไปค้าขายกับออสเตรเลียเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะ ก็เลยทำให้ออสเตรเลียเนี่ยเกรงใจจีนในประเด็นนี้ค่ะ ก็เลยยังไม่ไฟเขียวให้ญี่ปุ่นนะคะ เข้านาโตเอเชียหรือว่าออกัสในเวลานี้ค่ะ ทีนี้กลับมาดูเรื่องของเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะค่ะ เป็นเรือคางะนะคะ หรือว่าเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ลำของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ที่จะมีการอัปเกรดขึ้นใหม่ เพื่อที่จะให้กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อที่จะให้ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เนี่ยนะคะสามารถไปใช้งานบนเรือบรรทุกฮอลำนี้ได้ เพราะว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยจะขึ้นลงแนวดิ่งนะคะ ก็จะต้องมีการอัปเกรดลานจอดใหม่นะคะ รันเวย์ใหม่ เพื่อที่จะ มีในเรื่องของความร้อนนะคะ ที่จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบจากฮอเนี่ยมาเป็น เอฟ สามสิบห้า เบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้ได้นะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองแล้วค่ะว่าทางด้านของ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยก็สูสีเป็นคู่เทียบกับ เจ ยี่สิบ ของจีนอยู่แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมอะไร เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่า มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ให้มาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่จีนเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบินแบบเต็มตัวเนี่ยถึงสี่ลำด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จุดนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวเปลี่ยนเกมสักเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูด้วยว่าการที่จะเอาเรือบรรทุกฮอมาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันจะ work แค่ไหนนะคะ ก็ต้องลองดูของจริงกันอีกทีหนึ่งค่ะว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยจะสามารถขึ้นลงแนวดิ่งแล้วก็มาจอดบนเรือคางะของญี่ปุ่นได้หรือไม่อย่างไรนะคะ แต่ก็เป็นความพยายามซะเหลือเกินค่ะของสำหรับกลุ่มออกัสนะคะที่จะมา สกัดอิทธิพลของจีนในเวลานี้แหละค่ะเกาะคิชิดะเองนะคะไปญี่ปุ่นค่ะไปทำเนียบขาวคราวนี้นะคะคงไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนอ่ะมาดูสเปคของเรือคางะลำนี้กันบ้างนะคะก็ระวางขับน้ำค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน ตันนะคะยาว สองร้อยสี่สิบแปด เมตรค่ะมีมูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่ามีการยกเครื่องอัปเกรดกันแล้วเนี่ยจะ work แค่ไหนอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันนะคะ